เอ้ยบวกมา800โอเค กลับมาตั้งตัวได้ใหม่ เฮ้ย free spin เข้า มาลุ้น free spin กันโบนัสซ้ำแตกต่อเนื่องหรือเปล่าโอเคคูณ1ไป คูณ2เข้ามา ไม่คูณว่ะ โอเคคูณ3มาแทน คูณ4ได้ไหมเฮ้ย ได้เท่าไหร่ โอเค สวย คูณ4ก็เข้ามา เอ้ยตอนนี้เท่าไหร่640อุ้ยแจ่มอยู่นะ บวกมา 2,000 แล้วคุณผู้ชมตอนนี้ ได้รางวัลเท่าไหร่ 2,080 สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับบังเจียวที่ Galactic Game นะ ทุน 2,600 นะครับผม Galactic Game ค่าย PG นะคุณผู้ชม มาลุ้นกันเลยดีกว่าวันนี้เราจะได้รางวัลใหญ่กลับบ้านไหม โอเค3ช่องแรก10ก็มา คือเราต้องทำความเข้าใจกับเกมนี้ก่อนนะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะ ไม่ค่อยจะอธิบายอะไรได้เท่าไหร่แต่ก็มาลุ้นรางวัลกันได้เลย ถ้าแจกดีนะ จะมาเล่นทุกวันเลยเกมนี้ แต่ส่วนมากไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้นะ ก็ไปเล่น ส่วนมากเล่นเกม อาแปะนะ คือ เกมนั้นคือแจกตลอด ไม่มีวันไหนที่จะไม่ได้ โอเคมาลุ้นรางวัลใหญ่กันมาคุณผู้ชม เราจะ ได้กำไรกลับบ้านหรือจะได้เกลือกลับบ้านนะ ยังไร้วี่แววนะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคบวกมา80โอ้โห ไออุกกาบาตนี่มันกลับมาทำไมวะ โอ้ยนอเม็ดเด้ เขาในแม่ free spin คือรอลุ้น free spin อย่างเดียวนะ อยากจะเห็นว่าหน้าตามเป็นยังไงก็ มาลุ้นกับบางได้ ก้อนอะไรไม่รู้ โอ้โหทำไมไม่แจกเลยวะ โอ้โห จะให้หัวร้อนตลอดเลยเหรอวะ เหลือ 1,200 เว้ย บวกมาเถอะบวกมาเถอะอะ รออยู่เนี่ยรางวัลใหญ่เนี่ย เข้าไหมไม่เข้าว่ะ คือไลฟ์ดูยังไงโอเครอบนี้เข้ามา80 บาท อุ้ย5ช่อง โอเคอุกกาบาตหลบไป ให้มันได้อย่างนี้ พอจะได้ลุ้นกันอยู่นะ โอ้โหได้เท่าไหร่640โอเค เอ้ย ต่อเนื่องดิ700แล้วนะคุณผู้ชมบอกมา700ละไอ้เหี้ยอุกกาบาตกลับมาอีกละ กลับมาทำส้นตีนอะไร โอเคนะตอนนี้ รู้สึกว่า ทุนจะหายไป ประมาณ 1,200 แล้วนะ แต่ยังไงก็ ยังลุ้นได้ต่อ คือมีทุนวันนี้ โอกาสได้โอกาสเสียมีเท่ากัน เฮ้ยจะไม่เข้าจริงเหรอ เอามาดิมาดิมาไปไปไปรางวัลใหญ่เข้ามา อุกกาบาตนี้ไป โอ้โหมึงจะไม่เข้าให้กูจริงเหรอวะ คือ ถ้าเสียก็คือเหมือนเข้ามาฟังเพลงฟรีๆอ่ะคุณผู้ชม โอ้โหยังไร้วี่แวว ยังไร้วี่แววไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยตอนนี้ ลดลงมา760แล้ว เหมือนจะเกลือมากเลยนะวันนี้โอเค10มา ได้เท่าไหร่ บอกแล้วนะถ้าเกมนี้มันคูณต่อเนื่องนะ ยังไงรางวัลใหญ่เราก็ได้ แต่ตั้งแต่เล่นมานี่คือยังไม่เข้าสักรางวัลเลย ขอหน่อยเถอะ โอ้ย เอา เหมือนจะเครียดๆแล้วนะตอนนี้คือ200กว่าเอ้ยบวกมา800โอเค กลับมาตั้งตัวได้ใหม่ เฮ้ย free spin เข้า มาลุ้น free spin กันโบนัสซ้ำแตกต่อเนื่องหรือเปล่าโอเคคูณ1ไป คูณ2เข้ามา ไม่คูณว่ะ โอเคคูณ3มาแทน คูณ4ได้ไหมเฮ้ย ได้เท่าไหร่ โอเค สวย คูณ4ก็เข้ามา เอ้ยแล้วนี้เท่าไหร่640อุ้ยแจ่มอยู่นะ บวกมา 2,000 แล้วคุณผู้ชมตอนนี้ ได้รางวัลเท่าไหร่ 2,080 โอเค คือยังไม่เท่าทุนนะ ก็ยังต้องตามทุนคืนกันต่อนะ ตอนนี้ขาดไป300คือเอามาคืนกูเถอะทุนอะ ยังไงก็มาลุ้นกันได้ต่อนะ ไม่ซีเรียสนะครับเล่นเกม โอเคบวกเท่าไหร่600สวยงามมากเมื่อกี้นี้ เกือบได้เป็นเศรษฐีแล้วนะ แต่แค่มันแจกน้อยเฉย โอ้โหเข้าเถอะเข้าเถอะเข้าเถอะ scatter เกมนี้ไม่น่าจะมี scatter นะ ตั้งแต่สังเกตมา อุ้ย ไอเพชรสีม่วง ไม่เข้า เคแทนเมื่อกี้ เอาดิ เคมา ขออะไรที่มันเป็นแร่ธาตุอะเข้ามา คือไอ้พวก ABC เนี่ยคือไม่ได้เหี้ยอะไรเลย มันจะเสียเวลามาเล่นเกมนี้มากเลยนะคุณผู้ชม แต่ก็ยังไง ก็ ฝากติดตามช่องของบังเจี๊ยวด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทยอยทำคลิปให้ชมกันเรื่อยๆ โอ้โห เราจะได้ทุนคืนบ้างไหมคุณผู้ชม ต้องการแค่ทุนคืนก็พอ ไม่เอาแล้วกำไร ขอทุนคืนเถอะครับขอทุนคืน คือ ตอนเสียก็อยากได้คืนแล้วตอนนี้ ไม่เป็นไรถ้าเสียหมดนี่เดี๋ยวเติมเข้าไปใหม่ จะตามทุนคืนให้ได้ โอเคครับผม โค้งสุดท้ายแล้วนะ ตอนนี้960แล้ว ขาดทุนเยอะมาก นี่เบ็ดแค่50 บาทนะ ถ้าเบ็ดเป็น100เนี่ย หมดตั้งแต่5 นาทีแรก เอ้ยรางวัลอะไรดี เคเข้า4ช่อง มาอีก3ช่องภาพเหมือนไม่เหมือนแล้ว ฟรีสปินเข้าแล้ว โอเค การหมุนซ้ำโบนัส ผมก็ยังงงอยู่ free spin มันเข้ายังไงเมื่อกี้ ไม่มี scatter บอกเลยนะ แต่ก็ช่างเถอะครับมาลุ้นรางวัลกัน ไม่ได้มาลุ้น scatter กัน โอเคคูณ3คูณต่อเนื่องเลย ได้อยู่นะได้อยู่นะ คูณ4แล้ว4ช่องเรียงเลยนะ เมื่อกี้เฮ้ยไม่คูณต่อวะได้รางวัลเท่าไหร่ อุ้ย 1,000 โอเค ทุนใกล้จะกลับมาแล้วแต่ก็ขาดทุนไปอยู่ประมาณ800นะคุณผู้ชม ไม่เป็นไรเรามาลุ้นเอาโค้งสุดท้ายกัน ผมว่า มันต้องมีโอกาสแตกให้ผมแหละ โอเค แจกเถอะ แจกหน่อย โอ้ยไม่มาเลยว่ะ เอ้ยมาโอเค3บวก30เองอะ อันนี้บวก20อย่าให้เลยดีกว่า กินเงินกูไปเลยถ้ามึงจะบวกแค่นี้ มาดีมาดี รางวัลใหญ่รออยู่โอเค10เข้ามาโอเคอุกกาบาตหลบไป รางวัลใหญ่จะมาแล้ว บวกมา300ครับ อุกกาบาตใกล้จะลบออกจากหน้าจอไอ้เหี้ยกลับมาอีกแล้วดอเอ้ย ไม่มีวี่แวว10 10อุ้ย ไม่ทำไมไม่แจกเยอะกว่านี้วะ240เองเหรอ โอ้โห แทนที่แม่งจะได้เยอะกว่านี้โอเค free spin เข้ามา เอา ไปต่อกันเลยดีกว่า คูณ2ครับ ตอนนี้บวกมา 1,000 แล้วนะ โอเค990 คือกำไรมาละคุณผู้ชม กำไรมา400ละ จำได้ไหมว่าเรามีมา 2,000 กว่า เล่นให้มันจบๆไปเลยนะ จะได้หรือไม่ได้ก็เล่นให้มันจบๆโอ้ย เกือบมาแล้ว10 10 10โอเคอุกกาบาตหายไปหมดแล้วนะ โอเคผมเข้าใจแล้วว่า scatter มันจะได้อย่างนี้นี่เองคือถ้าก้อนหินตามขอบหน้าจอเนี่ยมันหายไปเราได้ free spin โอเคคูณ2ก็มาแล้ว ขอบวกอีก 2,000 นะ 1,000ก็ได้ ขอกำไรเถอะ คือแม่งไม่อยากมาท่องอวกาศฟรีละ อวกาศ เอาลุ้นกันต่อ คูณ5เท่าไหร่ ขออีก1,000อ่ะขอ1,000ได้ไหม ขอ1,000ได้ไหม ได้หรือเปล่า ยังไงก็ฝากติดตามช่องบังเจียวด้วยนะครับคุณผู้ชม ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ คือไม่แล้วแหละ เกลือครับผมเท่าทุนแล้วตอนนี้ ออกไปอุกกาบาต free spin รางวัลใหญ่ เท่าไหร่ 1,200 โอ้โหคุณผู้ชม นะ ดีอยู่นะคุณผู้ชม เรามาลุ้นกันอีก free spin สุดท้ายแล้วกัน ตอนนี้บวกมา 1,400 แล้ว ควรพอดีกว่านะ คือเสียเวลาเล่นมาตั้งนานแล้วอะ ยังไงก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับผม ไม่ก็เข้ามาดูคลิปบางบ่อยๆก็ได้ ยังไงโอกาสหน้าจะทำคลิปใหม่ๆให้ชมกันนะ วันนี้ก็คงต้อง พอแค่นี้ก่อนนะ ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดี